ด่วนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาเผยแล้วครับว่าดีลกาซาใกล้จบลงแล้ว และสิ่งที่โลกกำลังลุ้นมากที่สุดก็คือฮามาสอาจยอมปล่อยตัวประกันที่ยังเหลืออยู่ ข่าวนี้ทำให้ทั้งโลกจับตามองเพราะต้องไม่ลืมว่าสงครามกาซามันยืดเยื้อมานานกว่าหนึ่งปี มีคนเสียชีวิตเป็นหลักแสน บ้านเมืองพังพินาศและที่เจ็บปวดที่สุดคือ ครอบครัวของผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน หลายคนรอคอยข่าวดีแบบนี้มันนานเหลือเกิน แต่คำถามคือนี่คือข่าวดีจริงๆ หรือเป็นเพียงคำพูดการเมืองของทรัมป์ เพราะอย่าลืมครับ ทรัมป์คือคนที่ชอบใช้คำพูดใหญ่โต ชอบสร้างความหวือหวา จนบางครั้งสังคมตั้งคำถามว่า เขาพูดเพื่อสร้างภาพลักษณ์ หรือพูดเพราะมันจะเกิดขึ้นจริง ๆ กันแน่ ลองคิดดูนะครับ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง มันจะเปลี่ยนเกมสงครามกาซาอย่างสิ้นเชิง ตัวประกันได้กลับบ้าน ครอบครัวได้กลับมาพบกันอีกครั้ง อาจเปิดทางไปสู่การหยุดยิงถาวร หรืออย่างน้อยก็พักรบระยะหนึ่ง โลกทั้งโลกอาจมองว่านี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ของทรัมป์ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้ามันเป็นเพียงการโยนคำพูดเพื่อกดดันคู่เจรจา หรือแค่เพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเอง ดีลนี้ก็อาจกลายเป็นเพียงละครการเมือง ที่ทำให้ความหวังของคนอีกหลายพันหลายหมื่นชีวิต ต้องถูกแขวนลอยไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกครับว่าดีลที่ทรัมป์พูดถึงมันมีเนื้อหาจริงแค่ไหน ใครได้ใครเสีย และที่สำคัญที่สุดคือ มันคือจุดเริ่มต้นของสันติภาพ หรือเป็นเพียงเกมอำนาจอีกเกมหนึ่งในตะวันออกกลาง ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เราต้องย้อนกลับไปดูที่มาของสงครามกาซาครับว่าทำไมดีลที่ทรัมป์พูดถึงถึงได้มีความหมายใหญ่ขนาดนี้ หลายคนคงจำได้ จุดเริ่มต้นคือวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม วันนั้นฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลแบบไม่ทันตั้งตัว มีทั้งจรวดและการบุกทางบก ผลคือมีคนเสียชีวิตนับพันและที่สำคัญ คือพลเมืองจำนวนมากถูกจับไปเป็นตัวประกัน ถูกพาตัวเข้าไปในฉนวนกาซา อิสราเอลตอบโต้ทันทีครับ ด้วยการโจมตีทางอากาศ และบุกภาคพื้นดินอย่างหนัก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากาซาก็แทบจะกลายเป็นสนามรบขนาดใหญ่ บ้านเมืองพังยับ ระบบสาธารณูปโภคพังหมด และที่เลวร้ายที่สุดคือ พลเรือนที่ต้องติดอยู่ตรงกลาง คนธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองใด ๆ แต่ต้องสูญเสียทุกอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราเห็นข่าวการเจรจาหลายรอบครับ บางรอบก็มีการหยุดยิงชั่วคราว บางรอบก็ตามมาด้วยการปล่อยตัวประกันบางส่วนแลกกับนักโทษปาเลสไตน์ แต่ก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากที่ยังถูกกักขังอยู่ในกาซา ครอบครัวพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมข่าวที่ทรัมป์พูดออกมาถึงสะเทือนโลก เพราะตัวประกันไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคล แต่คือหัวใจของเกมเจรจาทั้งหมด สำหรับฮามาสตัวประกันคือไพ่ต่อรองที่สำคัญที่สุดสำหรับอิสราเอล ตัวประกันคือเหตุผลชอบธรรมที่ทำให้ยังเดินหน้าสงคราม และสำหรับสหรัฐ โดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์ตัวประกันคือโอกาสทองที่จะโชว์ว่าตัวเองสามารถสร้างสันติภาพ หรืออย่างน้อยก็ดีลอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้โลกเห็น ดังนั้นการพูดว่าดีลใกล้จะบรรลุไม่ได้เป็นแค่ข่าวการเมืองทั่วไปครับ แต่มันเกี่ยวพันกับชีวิตของคนนับร้อยครอบครัว และอาจกำหนดทิศทางสงครามที่กินเวลามากกว่า หนึ่ง ปี ว่าจะไปทางไหนต่อ คำถามคือดีลนี้จะเป็นก้าวแรกของสันติภาพ หรือเป็นแค่หมากการเมืองที่ใช้ชีวิตคนบริสุทธิ์เป็นเดิมพัน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อครับ
ทีนี้มาดูคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์กันชัดๆครับ เพราะเขาคือคนที่ออกมาสร้างกระแสครั้งนี้ ทรัมป์พูดกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยาที่ผ่านมาว่า "It's looking like we have a deal" หรือแปลตรงตัวว่า ดูเหมือนเรามีดีลแล้ว พร้อมเสริมว่าดีลนี้จะทำให้ตัวประกันกลับมา และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการยุติสงครามในกาซา ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือทรัมป์ไม่ได้บอกอะไรที่เป็นรูปธรรมเลย ไม่มีตัวเลข ไม่มีวันที่ ไม่มีรายละเอียดว่าดีลนี้หน้าตาเป็นยังไง สื่อหลายแห่งก็เลยพยายามตามหาคำตอบ รายงานที่ออกมาสอดคล้องกันหลายแหล่งก็คือดีลนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการแลกตัวประกันที่ยังเหลืออยู่กับนักโทษปาเลสไตน์ในเรือนจำอิสราเอล บางกระแสบอกว่าอาจมีการยุติยิงชั่วคราวพุ่งเข้ามาด้วย เพื่อให้กระบวนการปล่อยตัวประกันเป็นไปอย่างปลอดภัย สหรัฐเองก็ยอมรับว่ากำลังอยู่ในการเจรจาลึกกับฮามาสผ่านตัวกลางอย่างกาตาร์และอียิปต์ ซึ่งตรงนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ เพราะฮามาสกับสหรัฐไม่มีทางคุยตรงกันอยู่แล้ว การที่ทรัมป์ออกมาพูดว่าใกล้บรรลุดีลก็สะท้อนว่าเขามีข้อมูลจากการเจรจาระดับสูงแน่นอน เพียงแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยตัวสาธารณะได้ แต่คำถามที่หลายฝ่ายตั้งก็คือ นี่เป็นดีลจริง ๆ หรือเป็นการพูดเพื่อกดดัน อย่าลืมนะครับ ทรัมป์มีสไตล์การพูดที่ชอบสร้างความหวือหวา พูดใหญ่ ๆ ไว้ก่อนเพื่อสร้างแรงกดดันให้คู่เจรจา หรือแม้แต่กระตุ้นสังคมโลก เช่น เวลาที่เขาบอกว่าทุกอย่างกำลังจะสำเร็จ ทั้งที่ในความเป็นจริง อาจยังติดอยู่ที่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะตกลงกันได้ และอีกอย่าง ถ้าเป็นการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษปาเลสไตน์จริง ๆ อิสราเอลจะยอมง่ายๆเหรอ เพราะฝั่งอิสราเอลโดยเฉพาะรัฐบาลเนทันยาฮูกำลังใช้คำว่าต้องทำให้เสร็จ ต้องกำจัดฮามาสให้หมดเป็นวาทกรรมหลัก ถ้าอยู่ๆยอมปล่อยตัวประกันปาเลสไตน์กลับไปหลายร้อยหรือหลายพันคน ก็อาจถูกมองว่าเป็นการยอมอ่อนข้อให้กับกลุ่มติดอาวุธ ดังนั้นเมื่อเราฟังคำพูดของทรัมป์มันเลยไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่เป็นทั้งสัญญาณต่อคู่เจรจา และเป็นเกมการเมืองในเวลาเดียวกัน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าคำพูดครั้งนี้จุดประกายความหวังจริง ๆ โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวตัวประกันที่เฝ้ารอข่าวดีมานาน พวกเขาไม่สนหรอกครับว่าเป็นการเมืองหรือไม่ ขอแค่ ลูก หลาน หรือคนที่รักได้กลับบ้าน นั่นก็เพียงพอแล้ว
ทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงดีลที่ทรัมป์ประกาศว่าใกล้จะบรรลุอีกฝ่ายที่เรามองข้ามไม่ได้เลย ก็คืออิสราเอล เพราะอย่าลืมครับ ดีลนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าอิสราเอลไม่ยอม ล่าสุดเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอล พูดต่อหน้าที่ประชุมสหประชาชาติแบบชัดเจนครับว่า Israel will finish the job หรือก็คืออิสราเอลจะทำให้เสร็จ หมายถึงจะเดินหน้าสงครามต่อ จนกว่าฮามาสจะถูกทำลายหมดสิ้น คำพูดนี้ชัดเจนมากครับ ว่ารัฐบาลอิสราเอลยังไม่คิดจะหยุดง่ายๆ เพราะเขามองว่าสงครามครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวประกัน แต่คือเรื่องความอยู่รอดของรัฐอิสราเอลเอง แล้วถ้าอย่างนั้น พอทรัมป์ออกมาพูดว่าใกล้มีดีล อิสราเอลรู้สึกยังไง ถ้าอิสราเอลยอมตกลงดีล ปล่อยนักโทษปาเลสไตน์แลกกับตัวประกัน ฝ่ายขวาในประเทศอาจมองว่าเนทันยาฮูอ่อนข้อ ยอมอับอายต่อหน้าฮามาส แต่ถ้าอิสราเอลไม่ยอมตามกระแสโลก ก็เสี่ยงที่จะถูกสหรัฐ โดยเฉพาะทรัมป์กดดันอย่างหนักว่าทำไมไม่ร่วมมือเพื่อจบสงคราม นี่คือทางสองแพร่งที่ยากมากสำหรับเนทันยาฮูครับ ที่สำคัญอย่าลืมว่าในอิสราเอลเองมีกระแสสังคมที่แตกออกเป็นสองฝ่าย ครอบครัวของผู้ที่ยังถูกจับเป็นตัวประกัน เขาอยากเห็นรัฐบาลยอมทำทุกทางเพื่อเอาคนที่รักกลับมา แม้ต้องแลกกับนักโทษปาเลสไตน์ก็ยอม แต่กลุ่มการเมืองฝ่ายขวาและกองทัพ เขาเชื่อว่าการหยุดตอนนี้จะทำให้อิสราเอลดูอ่อนแอ และฮามาสก็จะกลับมาแข็งแรงใหม่อีก ดังนั้นต่อให้ดีลที่ทรัมป์พูดถึงมีจริง แต่สำหรับอิสราเอลมันไม่ได้ง่ายเหมือนการกดปุ่มแล้วจบครับ เพราะทุกการตัดสินใจต้องเผชิญแรงต้านจากทั้งในประเทศและจากเวทีโลกพร้อมกัน และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คำพูดของทรัมป์ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่เสมอ ว่าจะกลายเป็นดีลจริง ๆ หรือไม่ เพราะสุดท้ายเนทันยาฮูต่างหาก คือคนที่ถือกุญแจสำคัญ
คราวนี้เรามามองอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันครับ นั่นก็คือฝั่งฮามาส เพราะถ้าจะมีดีลเกิดขึ้นจริง คนที่ต้องตอบตกลงหรือไม่ตกลง ไม่ใช่แค่อิสราเอล แต่คือฮามาสด้วย
ลองคิดดูนะครับ ฮามาสเป็นคนจับตัวประกัน ตัวประกันก็คือไพ่ที่พวกเขามีไว้ต่อรองกับทั้งอิสราเอลและกับโลกภายนอก เพราะฉะนั้นการจะยอมปล่อยตัวประกัน มันไม่มีทางเกิดขึ้นฟรีๆแน่นอน สิ่งที่ฮามาสต้องการมีหลายข้อครับ การหยุดยิงเพื่อให้กาซามีเวลาฟื้นตัวบ้าง หลังจากถูกถล่มหนักมานาน การปล่อยนักโทษปาเลสไตน์ มีนักโทษนับพันในเรือนจำอิสราเอล โดยเฉพาะแกนนำสำคัญสำคัญที่ฮามาสอยากได้คืน การยอมรับทางการเมือง อย่างน้อยที่สุดคือการได้แสดงให้โลกเห็นว่าฮามาสไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายที่พูดกับใครไม่ได้ แต่เป็นองค์กรที่มีอำนาจต่อรอง เพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์ออกมาพูดว่าดีลใกล้จะจบ ถ้าในมุมฮามาสมันอาจเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่จะกู้ภาพลักษณ์ว่าพวกเขาสามารถบังคับให้อิสราเอลและแม้แต่สหรัฐต้องยอมเจรจาด้วย แต่อีกมุมหนึ่งก็อย่าลืมครับสำหรับฮามาสตัวประกันคือเครื่องต่อรองสุดท้าย ถ้าปล่อยหมดโดยที่ยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการจริงๆ ฮามาสก็แทบไม่เหลืออำนาจอะไรเลยในสนามการเมืองและสนามรบ เพราะฉะนั้นถ้าดีลนี้มีจริง มันคงไม่ได้จบแบบง่ายๆว่า ปล่อยตัวประกันแล้วทุกอย่าง happy ending แต่ต้องมีการแลกเปลี่ยนอย่างเข้มข้น อาจเป็นนักโทษปาเลสไตน์จำนวนมาก หรือแม้แต่เงื่อนไขหยุดยิงบางส่วน และนี่คือสิ่งที่ทำให้ฝั่งฮามาสคิดหนักเช่นเดียวกันครับว่าจะเอายังไงต่อไป เพราะถ้าพลาดพวกเขาอาจเสียทั้งอำนาจต่อรอง และยังถูกโจมตีต่อเนื่องจากอิสราเอล ดังนั้นสำหรับฮามาสดีลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของมนุษยธรรม แต่มันคือเรื่องการอยู่รอดขององค์กรทั้งองค์กร
มาถึงประเด็นที่คนทั้งโลกกำลังตั้งคำถามครับ นั่นก็คือบทบาทของโดนัลด์ทรัมป์เอง ทรัมป์บอกว่าดีลใกล้จบแล้ว แต่เราต้องไม่ลืมนะครับ ว่าทรัมป์ไม่ได้พูดในฐานะนักวิเคราะห์ แต่พูดในฐานะอดีตประธานาธิบดี และว่าที่ผู้สมัครเลือกตั้งอีกครั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดไม่ได้เป็นแค่ข่าวระหว่างประเทศ แต่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับการเมืองภายในสหรัฐด้วย ลองนึกภาพดูครับ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง ตัวประกันถูกปล่อย และโลกมองว่าทรัมป์คือคนที่ดันเรื่องนี้ให้สำเร็จ คะแนนนิยมของเขาจะพุ่งทะยานทันที โดยเฉพาะในหมู่ชาวอเมริกันที่เห็นว่าทรัมป์ทำได้มากกว่ารัฐบาลชุดปัจจุบัน แต่ในอีกมุมหนึ่ง นักการเมืองฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะเดโมแครตก็อาจตั้งคำถามว่าทรัมป์กำลังเล่นการเมืองบนความทุกข์ของคนหรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วเขาไม่ได้มีอำนาจต่อรองอะไรจริง แต่พูดเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเอง
อย่าลืมครับว่าในสหรัฐการเมืองเรื่องตะวันออกกลางละเอียดอ่อนมาก ฝ่ายหนึ่งสนับสนุนอิสราเอลแบบเต็มที่ แต่อีกฝ่ายโดยเฉพาะกลุ่มเสรีนิยมและคนรุ่นใหม่ กดดันให้รัฐบาลอเมริกา หยุดส่งอาวุธและผลักดันการหยุดยิง ทรัมป์เองพยายามเดินบนเส้นบางๆ ระหว่างสองกลุ่มนี้ คือยังต้องแสดงว่าเขาแข็งกร้าวเพื่อปกป้องอิสราเอล แต่ขณะเดียวกันก็พยายามโชว์ภาพว่า ผมคือคนที่ทำให้สันติภาพเกิดขึ้นได้ และถ้าถามว่าทำไมทรัมป์ถึงเลือกเวลานี้ ก็เพราะนี่คือช่วงที่การเลือกตั้งสหรัฐกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกคำพูด ทุกการเคลื่อนไหว ล้วนมีผลต่อการสร้างภาพลักษณ์ว่า ใครคือผู้นำที่จะแก้ปัญหาโลกได้จริง ดังนั้นการที่ทรัมป์ประกาศดีลกาซา มันไม่ใช่แค่การพูดถึงสงครามในตะวันออกกลาง แต่มันคือเกมการเมืองในสหรัฐที่เดิมพันสูงที่สุดเกมหนึ่งเลยทีเดียวครับ
เอาละครับ สมมติว่าดีลที่ทรัมป์พูดถึงมันเกิดขึ้นจริง ฮามาสยอมปล่อยตัวประกัน อิสราเอลยอมเจรจา แล้วมีการแลกเปลี่ยนกันสำเร็จ คำถามคือ โลกจะเปลี่ยนไปยังไง อย่างแรกเลยครับ ด้านมนุษยธรรม ครอบครัวของผู้ถูกจับเป็นตัวประกันจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เสียงร้องไห้ ความหวังที่เคยริบหรี่ จะกลายเป็นความสุขครั้งใหญ่ นี่คือผลที่จับต้องได้ทันที และมันจะทำให้กระแสในโลกตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐกับยุโรป ชื่นชมดีลนี้อย่างมหาศาล อย่างที่สองผลต่อสงครามกาซา ถ้าฮามาสยอมปล่อยตัวประกันจริง มันแทบจะบังคับให้อิสราเอลต้องลดระดับการโจมตีอย่างน้อยในระยะสั้น เพื่อไม่ให้โลกมองว่าอิสราเอลไม่จริงใจกับการเจรจา ซึ่งก็อาจเปิดทางไปสู่การหยุดยิงชั่วคราว หรือแม้แต่การเจรจาใหญ่ในอนาคต อย่างที่ สาม ผลต่อการเมืองตะวันออกกลาง ประเทศอาหรับ เช่น กาตาร์ อียิปต์ ตุรกี ที่เคยเป็นตัวกลาง จะได้เครดิตไปเต็มๆ และอาจใช้จังหวะนี้กดดันให้อิสราเอลปาเลสไตน์เปิดการพูดคุยมากกว่าที่เคยเป็นมา อย่างที่ สี่ ผลต่อการเมืองสหรัฐ ถ้าดีลนี้สำเร็จภายใต้เงาของทรัมป์ ภาพลักษณ์ของเขาจะพุ่งสูงแบบก้าวกระโดดครับ คนอเมริกันจะมองว่านี่คือผู้นำที่เจรจาเก่งทำให้เกิดสันติภาพได้จริง และมันอาจเป็นไพ่เด็ดที่ส่งผลต่อผลการเลือกตั้งโดยตรง แต่ต้องไม่ลืมนะครับ ดีลแบบนี้อาจเป็นเพียงจุดพักชั่วคราวเท่านั้น ไม่ใช่จุดจบของสงคราม เพราะรากเหง้าของปัญหายังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินแดน เยรูซาเล็ม หรือสิทธิของชาวปาเลสไตน์ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังไม่มีคำตอบที่แท้จริง ดังนั้นผลกระทบของดีลถ้ามันเกิดขึ้นจริง อาจเรียกได้ว่าเป็นแสงสว่างเล็กๆ ท่ามกลางความมืดใหญ่ คือทำให้ผู้คนได้หายใจบ้าง มีความหวังบ้าง แต่ยังไม่ใช่การปิดฉากความขัดแย้งครั้งนี้อย่างถาวรครับ
สุดท้ายนี้ครับ เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าดีลที่ทรัมป์พูดถึงมันจะเป็นจริงแค่ไหน
และถ้ามันเกิดขึ้นจริง ผลกระทบระยะยาวจะเป็นยังไง ผมอยากชวนคิดแบบนี้ครับ เวลาที่นักการเมืองโดยเฉพาะนักการเมืองอเมริกันออกมาพูดอะไรใหญ่โต เราต้องมองให้ลึกกว่าคำพูดสวยๆ เพราะเบื้องหลังมันเต็มไปด้วยเกมอำนาจ ฝั่งทรัมป์เขาต้องการแสดงว่า ผมคือคนเดียวที่หยุดสงครามได้ เพื่อใช้เป็นแต้มต่อในการเลือกตั้ง ฝั่งอิสราเอลเขายังเชื่อว่าถ้าหยุดตอนนี้มันเท่ากับยอมให้ฮามาสชนะ ฝั่งฮามาสเขาก็ไม่อยากเสียไพ่สำคัญอย่างตัวประกันไปฟรีๆ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีลนี้จะจบจริงแบบที่ทรัมป์บอก มันอาจไม่ได้สูงอย่างที่หลายคนหวัง อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ถ้าดีลนี้สำเร็จจริง มันจะเป็นชัยชนะของใคร สำหรับโลกตะวันตก อาจมองว่าเป็นชัยชนะของทรัมป์ แต่สำหรับชาวปาเลสไตน์ฮามาสก็จะเอาไปพูดได้ว่า เห็นไหม เราบังคับให้อิสราเอลต้องยอมเจรจากับเรา ส่วนอิสราเอลเองต่อให้ได้ตัวประกันคืน แต่ก็อาจถูกวิจารณ์ในประเทศว่าอ่อนข้อเกินไป นี่คือสิ่งที่ผมอยากชวนคิดครับ ดีลกาซาที่ทรัมป์พูดถึง อาจเป็นโอกาสสำคัญก็จริง แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจเราด้วยว่า การเมืองโลกมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความหวังอย่างเดียว แต่มันขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ และถ้าเราไม่ตั้งคำถาม ไม่วิพากษ์ให้ลึกพอ เราก็จะตกเป็นเหยื่อของคำพูดสวยๆ ที่จริงแล้วอาจไม่ได้นำไปสู่สันติภาพเลยด้วยซ้ำครับ
สรุปแล้วครับ ดีลกาซาที่ทรัมป์พูดถึง อาจเป็นข่าวดีสำหรับบางคน แต่ก็ยังเต็มไปด้วยคำถามใหญ่ทั้งเรื่องความจริงของดีล การเมืองระหว่างประเทศ และความหวังของครอบครัวตัวประกัน เราได้เห็นกันแล้วว่าครับ ฝั่งทรัมป์ใช้ดีลนี้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ฝั่งอิสราเอลต้องคิดหนักว่าจะยอมหรือไม่ ฝั่งฮามาสต้อง balance ระหว่างอำนาจและมนุษยธรรม คำถามที่เราต้องตั้งใจคิดคือดีลนี้เกิดขึ้นจริงหรือแค่คำพูด ใครคือผู้ได้ประโยชน์ที่แท้จริง ฮามาส อิสราเอล หรือประชาชนที่รอคอยความปลอดภัย ผมอยากชวนทุกคนครับ มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันในคอมเมนต์ คุณคิดว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม ใครได้ใครเสียมากที่สุด ถ้าคุณชอบวิเคราะห์ข่าวแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวด่วน และบทวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เราต้องติดตามกันต่ออย่างใกล้ชิด